จะพามาชมต้นนีออนที่สวนหลังบ้านนะคะ ต้นนีออนนี่มันเป็นไม้นอกนะคะ เป็นไม้นอกมาจากเม็กซิโกค่ะ ลักษณะต้นมันถ้าบำรุงรักษาดีๆ มันก็จะสูงประมาณ 1-2 เมตรนะคะ ใบมันจะเป็นลักษณะเป็นใบเดี่ยว ใบเดี่ยวรูปรีค่ะ ใบสีเขียวขาวนวล สีเขียวขาวนวลอมเทา แล้วมันก็จะมีขนอ่อนๆ เนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆก็จะเห็นลักษณะขนอ่อนๆนุ่ม นะคะ สวยสวย สวยสวยสวย สวยทั้งใบสวยทั้งดอก เนี่ยค่ะ ดูลักษณะใบมันลักษณะมนนะคะ อย่างที่ว่าปลายใบมน โคนใบศอก ขอบใบเรียวนะคะ ดอกมันก็จะเป็นสีชมพู สีชมพูเข้มอมม่วงอะค่ะ สวยนะเนี่ย สวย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  เกสรมันก็จะเป็น ข้างในมันก็จะเป็นสีขาว ขาวนวลค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย มันจะออกดอกพร้อมกันเต็มต้นเลยนะคะ ออกดอกพร้อมกันเต็มต้น แล้วประมาณ มันออกดอกแล้วมันก็จะบาน บานแล้วมันก็จะโรย มันจะโรยไวอยู่นะคะ มันโรยเสร็จแล้วมันก็จะมีดอก ดอกน้อยๆค่ะ แซมขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวหาดูดอก ดอกน้อยๆค่ะ ตูมๆนี่ค่ะ มันก็จะแซมขึ้นมาใหม่ นี่ ดอกตูมๆ ดอก ดูตรงนี้มันจะชัดกว่า เนี่ย ดอกตูมๆเนี่ย ก็จะแซมขึ้นมา ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะบาน สังเกตเห็นว่ามันจะออกดอกทั้งปีเลยนะคะ ต้นนี้นี่มันจะชอบบริเวณที่มีแสงแดด ถ้าแสงแดดจ้าๆเนี่ยมันก็จะออกดอกเยอะ แต่ถ้าอยู่ในที่ร่มนะคะ มันจะไม่ค่อยออกดอก ส่วนมากก็จะเห็นแต่ใบมันเป็นใบเขียวๆ อันนี้เราเพิ่งย้ายออกมาในที่ที่มันมีแสงนะคะ แล้ววัชพืชนี่เราก็เพิ่งเอาวัชพืชออกให้มัน แล้วก็รดน้ำ รดน้ำไม่ต้องรดบ่อยค่ะ ประมาณ2 วันรดครั้งหนึ่ง เนี่ยให้ดูอีกค่ะ ตอนกลางคืนนี่ใบมันนี่จะ ถ้ามืดๆนี่ใบมันก็จะสะท้อนแสงนะคะ ก็เลยรู้ว่า มันเป็นที่มาของชื่อมัน ต้นนีออน คนเลี้ยงก็สุขใจนะคะ สุขใจมีความสุข ชอบชอบชอบ ที่บ้านมี3ต้นค่ะ 3ต้น 3ต้น อันนี้เรายังไม่ได้แต่งกิ่งมัน มันก็เลยชี้โดชี้เดมันก็เลยไม่ได้เป็นพุ่มสวยเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ สวยนะ สวยนะ การขยายพันธุ์นะคะทำได้ง่ายมากค่ะ เราจะตัดกิ่งก็ได้ ส่วนลำต้นก็ได้ หรือว่าส่วนยอดมันก็ได้อะค่ะ ตัดแล้วก็เอามาปักชำค่ะ ถ้าใครถนัดตอนกิ่งก็ได้นะคะ แต่ง่ายที่สุดก็คือเอามาปักชำอ่ะมันง่ายง่ายที่สุดเลยค่ะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายๆ อันนี้เรา ดูแลวัชพืชแล้วค่ะเพิ่งเอาวัชพืชเพิ่งถอนวัชพืชออก แล้วก็พรวนดินให้ พรวนดิน แล้วก็รดน้ำ น้ำที่เรารดเนี่ยก็จะเป็นน้ำประปานะคะ น้ำประปาที่เราเปิด ทิ้งเอาไว้ประมาณ 3-5 วัน เพื่อให้คลอรีนมันระเหยไปก่อน เสร็จแล้วเราค่อยเอาน้ำตัวนั้นอะ มารด ต้นนีออน เราจะรดน้ำวันเว้นวันนะคะ ต้นนีออนนี่มันจะชอบดิน ลักษณะเป็นดินร่วนค่ะ ดินร่วนแล้วก็มันระบายอากาศได้ดีแล้วการบำรุงรักษาเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกก็จะเป็นพวกขี้วัวขี้ควายพวกนี้ค่ะ เราเอามาใส่ให้ ที่บ้านมี3ต้นนะคะ มีต้นนีออน3ต้น เพิ่งเลี้ยงปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ดอกมันออก สวยทั้งดอกสวยทั้งใบเลยค่ะ คนเลี้ยงก็ ดีใจค่ะ ดีใจมาชม ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย ชอบชอบชอบ ออกดอกสวย ดอกสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ การบำรุงรักษา แล้วก็จะรดน้ำพรวนดิน อันนี้เป็นน้ำประปานะคะ น้ำประปา มันได้น้ำแล้วมันก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง voranuch Channel จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณค่ะ